กองหลังทีมชาติอังกฤษเผยว่ากุนซือปีศาจแดงได้แจ้งว่าเขาจะโดนริบปลอกแขนกัปตันทีม แฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพูดว่าเอริกเทนฮากจะทำการเปลี่ยนกัปตันทีมในฤดูกาลหน้า แนวรับทีมชาติอังกฤษตกเป็นตัวเลือกลำดับท้ายๆ ในยุคของกุนซือชาวดัตช์และได้ออกสตาร์ทเพียง 8 เกมเท่านั้น ในพรีเมียร์ลีกจนทำให้เขามีข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ หากทีมได้ค่าตัวราว 40 ล้านปอนด์ โดยมีเวสต์แฮมยูไนเต็ดให้ความสนใจอย่างจริงจัง นอกจากฟอร์มการเล่นส่วนตัวอีกหนึ่งประเด็นที่แม็กไกวร์ถูกวิจารณ์อย่างหนักเป็นเรื่องของการรับหน้าที่กัปตันทีนับตั้งแต่ได้รับการแต่งตั้งถาวรจากโอเลกุนนาโซชาในเดือนมกราคมปี 2020 หลังการอำลาของแอชลีย์ยัง และการที่เขาแทบไม่ได้รับโอกาสลงสนามทำให้เทนฮากตัดสินใจเปลี่ยนกัปตันทีมในที่สุด หลังจากได้พูดคุยกับผู้จัดการทีมวันนี้ เขาได้แจ้งผมว่าเขาจะเปลี่ยนกัปตันทีม เขาได้อธิบายเหตุผล ซึ่งโดยส่วนตัวแม้ผมรู้สึกผิดหวังอย่างที่สุด ผมจะยังคงทุ่มเทเต็มที่ทุกครั้งที่ผมได้สวมเสื้อตัวนี้ต่อไป ดังนั้นผมอยากขอบคุณแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับกำลังใจอันยอดเยี่ยมที่ผมได้รับในช่วงที่สวมปลอกแขน นับตั้งแต่วันแรกที่ผมได้รับหน้าที่นี้เมื่อ 3 ปีครึ่งที่ผ่านมา นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้นำทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ภาคภูมิใจที่สุดในอาชีพการค้าแข้งของผมจวบจนทุกวันนี้ มันเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่ในฟุตบอลระดับสโมสร ผมได้ทำสุดความสามารถในการช่วยให้ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จทั้งในและนอกสนาม ผมจะซาบซึ้งโอเลกุนนาโซชาตลอดไปที่เป็นคนให้โอกาสผมได้ทำหน้าที่นี้ และผมขออวยพรให้ใครก็ตามที่จะรับหน้าที่นี้ต่อประสบความสำเร็จ และพวกเขาจะได้รับการสนับสนุนจากผม แฮร์รี่แม็กไกวร์กล่าว ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดังรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิดดีลคว้าอันเดรโอนาน่านายทวารจากอินเตอร์มิลานได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โรมาโนบอกว่าทั้งสองสโมสรกำลังบรรลุข้อตกลงกัน และจากนั้นโอนาน่าก็จะเดินทางไปตรวจร่างกาย และเซ็นสัญญากับแมนยูไนเต็ด นอกจากนี้แมนยูไนเต็ดเตรียมขอวีซ่าให้กับโอนาน่าเพื่อเดินทางร่วมปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาด้วย มูลค่าย้ายทีมของโอนาน่าอยู่ที่ราว 55 ล้านยูโร และจะเซ็นสัญญากันยาว 5 ปี